สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่ลานตมนะครับ ตามสัจจวาจานะครับ บอกกับยางงาไว้นะครับ ถ้าเลขของยางงาเข่านะครับแอดมินจะมาแก้บนด้วยการ ตัดหญ้าให้ย่ากับอ้ายบุญมีนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาเด้อครับเด้อ
ว่าจะได้กับบุญธรรม
ก็จะมาตัดหญ้าให้ยา
ค่ะ
ให้ยางงาเพราะว่ารับปากยางงาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ถ้าเลขยางงาเข่าจะมาตัดหญ้าภายในมือนี้ก็ได้เดินทางมาหอดแล้ว ตามสัจจวาจาผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะครับเมื่อวานนี้ยางงา
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขทูปเนาะ
เพิ่นให้715นะครับ ผู้ใดไต่เลน2ตัวก็น่าจะโชคดีนะครับ ก่อนอื่นแอดมินกะ ขอแก้บนก่อนนะครับเด้อคอยเอาตัวเลขโชคลาภนะครับจะมาขอตำเล่าคือเก่าเด้อครับเด้อรัฐบาลไทยเดี๋ยวค่อยเอานะครับ เดี๋ยวค่อยเอานะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไปขอตำลาวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่17นะครับวันพุธที่27นะครับ สาธุเด้อไอ้บุญมีเด้อ จะมาตัดหญ้าให้ไอ้บุญมีพร้อมย่างงานะครับ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ก่อนจะไปตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ เดี๋ยวขอตัดหญ้าให้กับไอ้บุญมี กับหญ้างาก่อนเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอแก้บนในเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่ารับปากเพิ่น เป็นเลขของยางาเมื่อวานเขา1771นะครับหลายๆท่านก็น่าจะโชคดีนะครับ
มีมีดอยู่บ่บุญธรรม ไปใส่บ้านนี่ ตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้า71เป็นเหตุนะคะ ก็เลยตัดหญ้านะคะ ให้กับย่างานะคะ แล้วก็อ้ายบุญมีนะคะ ผู้ใดไกลไปไกลมาพี่น้อง แวะมาขอโชคกับเพิ่นเด้อเพิ่นให้อีหลีนะคะ ตัดหญ้าพี่น้อง หญ้าให้ย่างงานะคะคุณผู้ชม เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะคะ หลังจากที่ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ จะขอโชคต่องวดนะคะ ขอโชคในวันที่ 27 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 26 นะคะ ตำลาวในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคนะคะ วันนี้ตัดหญ้าก่อนนะคะ เอาผ้าใหญ่มาบอกบุญธรรม เอาผ้าใหญ่มาตัดต้นใหญ่มันจะบ่เปลืองใบพัดนะ มันเอาออก ออกอีกสูงๆ สิบบ้านจ้าหาบ้านลือเด้องวดนี้ยา ตัดออกให้มันเป็นแปลนแน่ข้างหน้าเพิ่นนั่นสองต้นนี้อันนั้นเอาออกมาโลดเนี่ย เนี่ยสองต้นใหญ่ๆน่ะเอาออกเลย ออกจำๆเนี่ย เอาออกจำ
สาธุเด้ อ้ายบุญมี น้องบุญธรรมก็มาขอคือเก่านะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอไปตำลาวเด้ออ้ายเด้อ ตำลาวในวันพุธที่ 27 นะครับ พรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นเด้ออ้ายเด้อ ไปตำลาวมื้ออื่นนะครับ อ่ะ รอดู รอลุ้นนำกันนะครับ รอลุ้นนำกันนะครับ
เทียนพี่
โอ้ย ไฟแช็ก ไฟแช็กกับสิเบิดแก๊สดื้อขาว
ไฟแช็กก็บ่เอามา หมายความว่าจังได๋พี่น้อง เจ๊ตังเอามานำบ่เนาะ หาก่อนเด้อ ได้บ่
ได้ ได้อยู่ แก๊สสิเบิด ลืม
เอามา อย่าฟ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขังซะก่อน
เดี๋ยวใส่เทียน
ใส่จังซี่มันจังติดหลายอันแหม เออ หั่นล่ะ เดี๋ยวข้อยจุดธูปให้ อันนี้เจ้าจังจุดธูปตัวนั้นเด้อ
โอ้ย ยังใหญ่อยู่ ใจเย็นๆ เด้ออ้ายเด้อ
กินน้ำ
บ่ได้กินน้ำอยู่
บ่ได้เอาน้ำมาอัน
อ่ะ เดี๋ยวจุดธูปให้ FC กันเพิ่มรอดนนะครับ
ย่าน FC ท่าดนเนาะค่ะนะ
เพราะว่าไปตัดหญ้าก็ใช้เวลาโดนโดนเมื่อกี้ เพราะว่าตัดให้เพิ่นหลายกว่าเก่านะครับมื้อนี้
ตัดไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่น วันพุธถ้าถูกอีกเด้ออ้ายเด้อ เดี๋ยวมาตัดให้นะครับ ตัดให้เป็นแป๊ดนะครับ
ตัดไปเรื่อยๆ คือเก่า ตัดจนกว่าพุ้นละเนาะ สรุปแล้วถืกเท่าใดตัดเท่านั้นบ่บุญธรรม
แม่น จะมาตัดให้ตลอดนะครับ ถ้าถืก ถ้าบ่ถืกก็สิพักก่อนเด้ออ้ายบุญมี ขอให้ถืกเด้ออ้ายเด้อ
เศร้าเมื่อยวะ
เศร้าเมื่อยแล้วนะ ขอให้แตกสามตัวเด้ออ้ายเด้อ น้องบุญธรรมก็มาขอคือเก่าเด้ออ้าย อ้ายบุญมีเพิ่นให้ 1211 นะครับ ผลออกรางวัลมัน 162 อ้ายบุญมีให้ถืกสองตัวใน 1 กับ 2 นะครับ
สาธุ เมื่อวานเจ๊ตังก็ตีถืกอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่า 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน มันก็จะเป็น 7117 ของย่างงานะคะ ก็คือให้ 71 ตรงๆ นะคะ ของอ้ายบุญมี 211 เจ๊ตังก็บอกคักเด้เมื่อวานท่านผู้ชม สำหรับ FC เจ๊ตังเนาะ สำหรับผู้ใดที่แบบว่า ถ้าแปลงเลข แต่บางคนบ่แปลงเลขก็สิว่าบ่ถืก สำหรับคนที่มีโชคเท่านั้นนะคะ ที่เพิ่นแปลง เจ๊ตังก็แปลงนะคะ ถือว่าตีเลขถืกพี่น้องค่ะ เอาผู้ใดที่ต้องการติดตามตัวเลขโชคลาภนะคะ ลานตมนะคะ ของอ้ายบุญมีต่อ เดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันนะคะ กับเลขธูปนะคะ
ส่วนมากอ้ายบุญมีเพิ่นก็
ขออนุญาตบาดค่ำเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นจะเขียนใส่ธูปให้เด้อครับเด้อ
ขอโชคกับอ้ายบุญมีอีกเด้อ
มารอลุ้นกันนะครับ ว่าอ้ายบุญมีนะครับ เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ อ้ายเอาไปตำลาว
เอาน้ำให้เพิ่นไปนี่
ตำลาววันพุธ เอามาเปิดติล่ะ เอามาเปิดให้เพิ่นได้สามขวด ให้ย่างงาสามขวด แบ่งคนละสาม นี่เกือบลืมต่อยาให้อายครับวันนี้สูบยาซองเด้อเมื่อวานเราได้สูบยาเส้นเอาวันนี้ให้สูบยาซอง ให้แตก3ตัวเด้อนั่นนะอายบุญมีมันเขียนให้เมื่อวาน211นะครับ
เจ๊ตังตีถือเด้พี่น้องเจ๊ตังบอกว่า7117
บอยางาเพิ่นไงตรงๆอยู่
7 กับ 1 ตัวเดียวกัน
ยางาเพิ่นให้ 71 เลย
กันนาละเพิ่นก็ให้ ถือว่าเพิ่นให้ตรงทั้งสองนะคะ เอามื้อนี้ก็ขอให้ด้วยอีกเรื่องวันที่27นะคะ วันที่29นะคะแอดจะมาเอาตำไทย เนาะบุญธรรม
แม่นครับเอาที่29ด้วยครับเดี๋ยวขอไปตำลาวเอาทุนไปต่อรัฐบาลไทยก่อนนะครับ ขอกับอายเพิ่นอ่ะสูบยาด้วยอายเด้อ มารอลุ้นกันนะครับ อายบุญมีเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ โอ้เหงื่อแตกคือกันนะ
ว่าแต่เงินแต่ง
ยาอย่าเพิ่งทักเพิ่งทวงเด้อยาเด้อ
วันนี้มีเสียงบ่
มื้อนี้ยังบ่ได้ยินเสียงปกติมื้อใดยาทักเลขเข้าตลอดยาทักเคยทักอยู่มือแรกเพิ่นทักเลยคนลุกวาบเลย
เพิ่นทัก
มื้อนั้นจำได้เลยเข้า57
ฮะ ตอนไหน
ยาทักมือแรกมามือแรกมาคนเดียวแหละ
บอก
เพิ่นเป็นเสียงนกเหรอครับแต่ว่าบ่เห็นตัวนกนะครับอยู่ต้นไม้เนี่ยอยู่ต้นไม้เนี่ย
เขา 57เลย กลางเว้นแสกๆนี่นะ
กลางเว้นนี่แหละ เป็นห้องเป็นเสียงนกอ่ะ
ค่ะ
ก็จำเสียงบ่ได้เป็นห้องลักษณะจักมันนกหยังบ่รู้จักเพราะว่าบ่เห็นตัวนกได้ยินแต่เสียงนะครับ
เดี๋ยวรอสัก
แต่ว่าถ้ายาเพิ่นทักฟึบ จะมีโชคทันทีนะครับเลขจะเข้าทันทีนะครับ รอลุ้นนะครับว่ามื้อนี้จะมีเสียงนกมาทักบ่นะครับ เอาชัดๆเด้ออายอย่าเป็นปริศนาเด้อ
กันหาก็แตกแล้ว
มาเบิ่งมื้อนี้เป็นเด็ก 7 <laughs> เด็ก1ตัวสุดท้ายเป็นเด็ก7
เลขหนึ่งได้หนึ่ง
217
อันนี้เลขหนึ่งนะ
ได้แล้วนะครับเป็น ตัวแรกเป็นเลข1นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตัวที่2ที่3นะครับ สาธุเด้ออายเด้อ ไปขอตำลาววันพุธนะครับวันพุธที่27นะครับก็ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อ ขอกับอายบุญมีนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อวันพุธที่27นะครับไปตำลาวด้วยกันนะครับ FC หลายๆท่านเมื่อวานถ้าเขามาเบิ่งคลิปของยางงานะครับยางงาเพิ่นให้ตรงๆนะครับ17นะครับ เพิ่นเขียนให้ตัวแรกเป็น7ตัวที่2เป็นเลข1ตัวที่3เป็นเลข5นะครับผู้ใดตัด2ตัวก็น่าจะโชคดีนะครับ พอดีแอดมินก็โชคดีกันก็เลยมาแก้บนนะครับพอดีได้เครื่องตัดหญ้าขึ้นนะครับเพราะว่าแอดมินได้ขอกับอ้ายบุญมีอ้ายบุญมีขอเครื่องตัดหญ้าขึ้นนี่เด้อ เพิ่นก็ให้ดีครับอ่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ ได้ค่าเครื่องตัดหญ้าคืน
ท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะตอนนี้อยู่ที่ไอ้บุญมีผีลานตมนะคะท่านผู้ชม เราวันนี้เรามาตัดหญ้านะคะให้กับไอ้บุญมีแล้วก็เอาไม้กวาดนะคะมาทำความสะอาดให้ด้วยนะคะ ใครที่ดูในคลิปเมื่อวานนี้นะคะ ได้ตัวเลขของไอ้บุญมีนะคะ211นะคะแต่ว่าของย่างหงามัน715นะคะ แอดก็บอก FC อยู่นะคะ1กับ7มันจะเป็นตัวเดียวกันนะคะก็มีคนโชคดีนะคะดีใจกับคนที่โชคดีด้วยวันนี้มาขอตำลาว ต่อนะคะตำลาวในวันที่ 26พี่น้องตอนนี้จุดธูปขอปูแล้วนะคะเดี๋ยวรอติดตามดูนะคะว่าจะได้ตัวไหนเนาะนะคะ ไปพี่น้องเราไปเบิ่งกันนะคะ
ตัวแรกได้นะครับเป็นเลข1นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่2นะครับ อ้ายบุญมีเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับตัวที่ 2นะครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่หลายๆท่านนะคะเคยได้โชคนะคะจาก อ้ายบุญมีผีลานตมเนาะ คือนับแสนนับล้านแล้วก็บ่แม่นล้านเดียวนะคะเป็น หลายๆคนน่าจะไม่ต่ำกว่า 10-20 ล้านนะคะอันนี้ไม่ได้โอเวอร์นะคะท่านผู้ชมที่แอดเคยมาถ่ายแต่ว่ามีทั้งออกข่าวแล้วก็ไม่ออกข่าวนะคะ เพราะว่าเพิ่นเนี่ยเคยแต่ก่อนมันเป็นหมองกักโตโควิดเนาะเพิ่นฮอดไปเข้าฝันนะพี่น้องไปเข้าฝันแล้วก็บอกเลขแล้วก็ถือเลข บัดนี้นั้นมี FC เพิ่นบอกว่าให้มาทายอยู่พี่นะคะแอดก็เลยมาทายหลังจากหันมานี่ แอดมาครั้งแรกนะคะจอมปลวกอันนี้จะเล็กๆนะคะเล็กมากเลยนะคะเท่ากับ คู่ถังใบละ10 บาทนี่แหละท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ ใหญ่มากนะคะจอมปลวกใหญ่มากแล้วก็ให้โชคกับ คนที่เดินทางมานะคะจะเป็นคนใกล้ๆบ้านหลายๆท่านนะคะที่โชคดีก็นำของมาแก้บนนะคะ ก็จะมี หอโฮงนะคะเป็นเก้าอี้โต๊ะเตียง บริเวณแห่งนี้ก็จะมีอยู่ไอ้บุญมีก็อยู่นะคะแล้วก็อะไรนะกุมารมันบอบุญธรรมแล้วก็แม่ย่าตะเคียนก็อยู่แม่นบอก กุมารเนี่ยมี อยู่ในไม่สองมันบอก ซื้อว่าจะได้เนาะลืมแต่ก่อนของเหรียญเต็มนึงเนาะอันบุญธรรมอยู่นี่เนาะเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วแม่พี่น้อง
ยังทุ่งเงินทุ่งทองบ่เขาซื้อยังก่อน
โอ้ยจำบ่ได้บ่แม่น จักซื้อหยังจำบ่ได้พี่น้อง
ซื้อนะ เอา ไอ้บุญมีต้องเขียนให้คู่กันจังสิ
11อีกนี่ยังไงบ่แมนเด้อ
โอ้ แม่น19ครับ19 19
สิเขียนให้คู่กันจังได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะคะ
ตัวที่2เป็นเลข9นะครับซอยกันเบิ่งนะครับไปผู้ใดเห็นตัวใดนะครับตัวที่2น่าจะเป็นเลข9นะครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขด้วยกันนะคะว่า จะได้ตัวไหนอันนี้บุญธรรมขอ ให้ FC ในงวดวันที่27นะคะตามลาวเนาะ
ไอ้บุญมีก็น่าจะเขียนตั้งแต่เมื่อวานตัวเนี้ยเป็นเลข7ได้ไหมมาเปลี่ยนไหมโอ้เดี๋ยวจากเลข1ไหม211มือนี้เป็น217ได้ไหม้
ฮะ โอ แมนความเจ้าอยู่
อ่ะตัวที่2ได้นะครับเป็นเลข9นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3นะครับว่าไอ้บุญมีเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับเอาไปตำเล่ามืออื่นเด้อไอเด้อวันพุธที่27เด้อไอเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
จาก 17กลายเป็น19รอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวค่อยมาดูตัวที่3นะครับเดี๋ยวแอดมินจะให้ส่อง ที่จอมปลวกนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับเพิ่นมีโชคนะครับเพิ่นจะมองเห็น ตัวเลขที่จอมปลวกนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภด้วยครับเด้อ กับอ้ายบุญมีนะครับ ตัวแรกนะครับอ้ายบุญมีเพิ่นเขียนให้ด้วยครับเป็นเลข1นะครับตัวที่2เป็นเลข9นะครับ รอลุ้นตัวที่3อ้ายบุญมีเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ
เอาท่านแกะออก
เดี๋ยวตังเพิ่นกำลังปัดกวาดให้นะครับวันนี้แอดมินก็ซื้อไม้กวาดมาถวายเพิ่นนะครับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภผ่านไปผ่านมานะครับก็กวาดให้เพิ่นนี้ด้วยครับเด้อใบไม้พัดเข้า ที่เพิ่นนี่ไหมครับ ศาลาของเพิ่นนี่ไหมครับ ขอบคุณในไลน์เด้อไอ้บุญมีได้ค่าเครื่องตัดหญ้าขึ้นไหมเมื่อวานไหมยางงาเพิ่นให้1771นะครับ อ่ะ ไม่แน่นะครับไอ้บุญมีเพิ่นอาจจะให้วันพุธก็ได้นะครับก็รอติดตามตัวที่3นะครับ ตัวแรกได้แล้วนะครับเป็นเลข1ตัวที่2เลข9นะครับ ตัวที่3จะได้ตัวไหนนะครับ มารอลุ้นกันนะครับตัวที่3นะครับ
แสดงว่ามีคนมาอยู่มีสอง นะ
แล้วดอกใหม่ใหม่
โอ้ไม่กวาดเขาเจ้าอันน้ำมากวาดมัน มีคนมากวาดไม่เจ้าเลยแสดงว่าเขาเจ้าถือเยอะ
สาธุเด้ออายเด้อ เอาไปตำเล่ามืออื่นเด้ออายเด้อ เอาแต่ชัดเจนนะครับ19นะครับ ตัวที่3กำลังจะเขียนให้นะครับ
ไม่กวาดอยู่นี่ก็มีอยู่เฮาปัญหาว่าซั่นแสดงว่าเขาเจ้าเอามา เพราะว่านี่หาบ่เจอ อันนี้ก็เอาออกซะอันเนาะ
สาธุเด้ออายเด้อ
ทำความสะอาดให้เพิ่นก่อน
ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่รางวัล เดี๋ยวจะมาตัดให้บัดนี้ครับจะตัดให้หลายๆเด้อบัดนี้ตัดจากที่เด้อเข้าไปหอดสุดถนนนะครับ จะเฮ็ดให้เป็นแปลนให้อายเด้อ ขอให้แตก3ตัวนะครับ ในวันพุธนะครับวันพุธที่27นะครับ ตัวที่3มันเป็นปริศนาใช่เนาะบาดนี้
กวาดทำความสะอาดกันพี่น้อง เพิ่นสิให้แตก3ตัวได้นี่เนาะ
ตัวที่3อ่ะชัดเจนครับชัดเจน นึกว่าจะเป็นปริศนาแต่ว่ามันเขียนให้สัตว์อยู่นะครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าจัง มาตะเวนจังเผาขยะมันเผาบ่ได้ มันสิลาม แม่นบ่
ได้แล้วนะครับตัวที่3ได้แล้วนะครับ เป็นเลข2นะครับ
สวยงาม
291
ได้ตัวใดค่ะ
192นะครับ อย่าลืมตัดวินวิน2ตัวด้วยครับเด้อ1991 1221และ2992นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับตำลาววันพรุ่งนี้นะครับ พุธที่27พฤศจิกายน2567นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ192 291จะลืมตัด2ตัวด้วยครับเด้อส่วนมากไอ้บุญมีเพิ่นจะให้2ตัว ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ อย่าลืมตัด2ตัวนะครับ1991 1221และ 2992 นะครับ
เมื่อไรเขียนตัวเลขให้เด้อพี่น้องตามที่บุญธรรมบอกนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆนะคะแอปกวาดพื้นให้ย่าก่อน ให้อ้ายบุญมีกับแม่ตะเคียนเพิ่นอยู่นำกันเนาะ